หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 รูปทรงสร้างสรรค์ สัปดาห์ที่ 10
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอร์เริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเริ่ม
ทำ
กระจิ๋ว
หลิว
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม E I E I O มาทำมือแบบวงกลม E I E I O ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้น ขึ้นฟ้า ลงพื้น มาทำมือแบบวงกลม E I E I O
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O พร้อมแล้วยิ้ม พร้อมแล้วยิ้ม อ้าวยิ้ม
ยิ้ม
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเหน่งจะพาเด็กๆมารู้จักกับรูปทรงต่างๆกันค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วเราไปดูรูปทรงรูปแรกกันเลยค่ะ รูปแรกเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นรูปวงกลม เด็กๆพูดตามครูเหน่งนะคะ วงกลม วงกลม เก่งมากๆเลยค่ะต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ รูปสามเหลี่ยม เด็กๆพูดตามครูเหน่งนะคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นรูปอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ รูปสี่เหลี่ยม เด็กๆพูดตามครูเหน่งนะคะ สี่เหลี่ยม เก่งมากๆเลย รูปต่อไปเป็นรูปอะไรใครตอบครูเหน่งได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปดาว เด็กๆพูดตามครูเหน่งนะคะ ดาว ดาว สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ รูปสุดท้าย รูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปหัวใจ เด็กๆพูดตามครูเหน่งนะคะ หัวใจ หัวใจ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลย ก่อนจบกิจกรรมครูเหน่งก็มีเกมสนุกๆให้เด็กๆได้ทบทวนเรื่องรูปทรงกันค่ะ ผู้ปกครองสามารถสแกน QR Code หรือเข้าไปในลิงก์ที่ครูเหน่งส่งให้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ พบกับครูเหน่งได้ใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้า สวัสดีค่ะ